เอาละค่ะในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ในช่วง session ก่อนๆเนี่ยเราได้มีการพูดถึงเรื่องของการ regulation นะคะ หรือว่า regulator ต่างๆ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก speaker ท่านต่อไปนะคะ ที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะสำหรับพระราชกำหนดสินทรัพย์ดิจิทัลส่งเสริมการพัฒนาของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างไรได้บ้าง มีหน้าที่ในการคุ้มครองสินทรัพย์ดิจิทัลในแง่มุมใดบ้าง รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการ regulate หรือว่าการกำกับดูแลภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลของสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะในชื่อของกลต เราจะได้มีข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในการที่เราจะลงทุนเนี่ยเราจะได้ทราบว่า regulator มีการดูแลเรื่องไหนให้เราบ้างนะคะ เรื่องไหนที่เราสามารถไว้วางใจได้ หรือว่าเรื่องไหนที่เราต้องนำความเสี่ยงมาคำนวณในการลงทุนค่ะ แล้วก็มาพบกับหัวข้อถัดไปของเรานะคะ ในช่วงพัฒนาการตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล และขอบเขตการกำกับดูแลภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ในช่วงนี้เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ดรนพนวลพันธ์ภวสารผอฝ่ายส่งเสริมเทคโนโลยีและการเงินนะคะกลตขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยที่เชิญมาพูดในแง่ของตัวการกำกับดูแลแล้วก็กฎหมายนะคะ อย่างตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเองอะค่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีตัวกฎหมายที่ออกมากำกับดูแลโดยเฉพาะนะคะ ก็คือตัวพระราชกำหนดการประกอบสินทรัพย์ดิจิทัล ตั้งแต่ปี 2561 นะคะสำหรับตัวกฎหมายตัวนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ออกกฎหมายมาเนี่ยก็ 4 ปีเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีพัฒนาการในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในตลาดของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากเลย อย่างตัวกฎหมายเราอะค่ะก็ต้องยอมรับว่าตอนที่ออกมาเนี่ยมันออกมาค่อนข้างเร็ว ก็เลยอาจจะมีความแตกต่างจากต่างประเทศบ้างนะคะ แต่เราก็พยายามจะทำให้กฎเกณฑ์เนี่ยมัน comply กับทางสากลมากที่สุดนะคะ โดยตัว Product ภายใต้ตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะที่จะเห็นเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นตัว คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตัวโทเค็นดิจิตอลนะคะ ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่ะก็คือออกมาก็จะเป็นลักษณะของเป็น medium of exchange นะคะ ไม่ได้ให้สิทธิ์อะไร แต่ว่ามีคนมี community เนี่ยยอมรับเป็นเหมือนสื่อกลางนะคะ ในตัวคริปโตเองเนี่ยที่ตั้งแต่ปี 61 มาเนี่ยมันก็จะมีพัฒนาการมีทั้งลักษณะที่เป็น blank coin อย่างพวก Bitcoin หรือว่าพวก stable coin นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการพัฒนาตัว CBDC ขึ้นมา ต่อไปนะคะสำหรับตัวโทเค็นเนี่ยค่ะเราก็จะแบ่งเป็นตัว investment token กับ utility token สำหรับตัว investment token นะคะตอนนี้เราก็เห็นว่ามีโปรเจกต์เนี่ยที่ออกมาในประเทศไทยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ project base ที่เอาเงินไปลงทุนในตัวโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าเป็น asset back นะคะที่ระดมเงินเนี่ยไปลงในตัวสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่ง โปรเจกต์แรกที่สำเร็จในประเทศไทยเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของ real estate back ICO นะคะที่ออกมาระดมเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สำหรับตัว investment token เนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับหลักทรัพย์มากเลย ซึ่งต่างประเทศเองเนี่ยหลาย ๆ ประเทศเขาก็กำกับดูแลตัว investment token เนี่ยภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์ แต่ด้วยความของประเทศไทยอะค่ะเรามีกฎหมายต่างหากมันก็เลยอยู่ภายใต้กฎหมายที่เราเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ประเภทที่ 3 ค่ะจะเป็นตัว utility token หรือ token ดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ ตัวนี้จะต้องบอกว่าตอนที่เราออกกฎหมายมาค่ะเราออกมาค่อนข้างกว้าง คือเรารวมข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยที่ให้สิทธิ์ในการเอาไปแลกสินค้าบริการหรือว่าให้สิทธิ์ใด ๆ มันจะไม่ได้จำกัดเฉพาะตัวบล็อกเชนนะคะ ก็คือจะเห็นว่ากฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลเราเนี่ยเรารวมเอาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่มันให้สิทธิ์แล้วก็ดูที่การใช้งาน อย่างตัว utility token นะคะอันนี้จะต้องบอกว่ามันมีพัฒนาการค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ utility token ที่มันเป็น ลักษณะของการอุปโภคบริโภคคือเป็น consumption base เอาไปแลกสินค้าไปแลกบริการต่างๆ อย่างพวก digital voucher นะคะ กับอีกประเภทหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นที่ทุกท่านรู้จักกันดีก็เป็นลักษณะของตัว Crypto Asset เนี่ยแหละเป็นโทเค็นที่ใช้อยู่ตัวบน DLT นะคะ ก็คือยกตัวอย่างก็พวก Native Coin พวกgovernance coin ของพวก DeFi หรือ CeFi รวมถึงพวก Exchange Token ต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบตัวสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยเราเองเนี่ยกับที่เรารู้จักในทางสากลเนี่ยตัวที่มันเป็น DLT Asset Token กับตัว Cryptocurrency เนี่ยจริงๆ มันจะมีความทับซ้อนกันอยู่ และต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่ามันคือ Crypto Asset เหมือนกัน แต่เขาจะกำกับในแง่ของการใช้งานว่ามันใช้เป็น payment หรือเปล่า หรือว่ามันใช้ในลักษณะเป็นเพื่อระดมทุนหรือเปล่านะคะ แต่โดยที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยตัวกฎหมายเราจะมีการแบ่งประเภทไว้เป็น 3 ประเภท แล้วก็จะมีการกำกับที่มีความแตกต่างกัน สำหรับพัฒนาการในส่วนของผู้ประกอบธุรกิจนะคะ เราก็จะเห็นว่าช่วง 4 ปีมาเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด 19 รายแล้วนะคะ ซึ่งลักษณะการประกอบธุรกิจก็จะมีหลากหลาย แล้วก็มีพัฒนาการค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะมีความทับซ้อนกันระหว่าง regulator นะคะ อย่างของกลตเอง หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเอง ในฝั่งของผู้ลงทุนหรือผู้ซื้อขายเนี่ยค่ะก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ตัวบัญชีซื้อขายเนี่ยก็ประมาณ 2.9 ล้านบัญชีเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรายย่อยเนี่ยเข้ามาซื้อขายค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันสามารถแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆได้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีพัฒนาการเยอะตั้งแต่มีกฎหมายมา ดังนั้นนะคะ เนื่องจากเรามีกฎหมายมาพอสมควรแล้ว ตัว regulator เองหรือกลตเองเนี่ยก็จะต้องมีการทบทวนการกำกับดูแลนะคะ เพราะว่าเป้าหมายเราเนี่ยคือต้องการให้มีการคุ้มครองผู้ลงทุนที่เพียงพอ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายก็จะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนานวัตกรรมนะคะ โดยหลักเนี่ยเราต้องการให้มี ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็สร้าง ecosystem ของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ในส่วนของ การที่เราจะมองไปข้างหน้านะคะว่ากลตจะทำอะไรต่อไปเนี่ยอย่างที่เห็นแล้วล่ะว่ามันมีพัฒนาการสินทรัพย์ดิจิทัลมาค่อนข้างเยอะ บางส่วนกฎหมายเราเองก็อาจจะเหมือนกับต่างประเทศ บางส่วนก็อาจจะไม่เหมือนนะคะ ปัจจุบันเนี่ย เพื่อให้การกำกับดูแลเนี่ยเป็นไปตามหลัก same activity same risk same rule แล้วก็ same supervision นะคะ คือของที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน มีความเสี่ยงอย่างเดียวกัน ก็ควรจะมีการกำกับดูแลเช่นเดียวกันนะคะ ทางกลตเองเนี่ยค่ะก็จึงมีการตั้งคณะทำงานขึ้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยทางกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วก็มีสมาคมมีเอกชนนะคะ เข้ามาด้วยอย่างมีเฟดโก้แล้วก็มีตัว TDO เนี่ยแหละ ที่เราจะมาทบทวนว่าไปข้างหน้าเนี่ยเราควรจะมีการปรับปรุงการกำกับดูแลรวมทั้งตัวกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอย่างไรให้มันเหมาะสมนะคะ ตามหลักของ same risk same rules สิ่งที่กลตได้ทำไปแล้วนะคะ คือเราได้มีการเสนอแก้ตัวพรบหลักทรัพย์ไปแล้วนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะย้ายตัว investment token แล้วก็ utility token บางลักษณะที่มันมีลักษณะของการระดมทุนเนี่ยอย่างที่ของมันอาจจะยังไม่พร้อมใช้หรือบล็อกเชนอาจจะยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้จะย้ายไปกำกับดูแลภายใต้พรบหลักทรัพย์ ก็คือกำกับให้มันเป็นหลักทรัพย์เนี่ยแหละเหมือนกับต่างประเทศอย่าง US เขาก็จะมีพวกHowey Test นะคะที่บอกว่าลักษณะไหนเนี่ยที่เขากำกับเป็นหลักทรัพย์ หรือว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง UK หรือว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยอะไรที่มันออกมาเป็นลักษณะของการระดมทุน มี substance เป็นการระดมทุนอ่ะมันก็อาจจะไปเข้ากฎหมายหลักทรัพย์ของเขานะคะ ก็คือกำกับให้มันอยู่ถูกที่ถูกทาง ในขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัว investment token เนี่ย ทุกท่านก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีการย้ายตัว product เนี่ยไปกำกับภายใต้กฎหมายอีกฉบับหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมีการออกเกณฑ์ออกมารองรับนะคะ ว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยที่ทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับตัวโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนหรือ utility token ที่มีลักษณะของการระดมทุนเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปดำเนินธุรกิจต่อได้เนี่ยภายใต้ license หรือภายใต้การอนุญาตเนี่ยที่อยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์ได้นะคะแล้วก็จะมีการออกบทบัญญัติออกมารองรับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Exchange หรือว่าตัว Portal แล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจทุกประเภทนะคะ อย่างไรก็ตามอะค่ะถ้าเราเห็นแล้วล่ะว่าพัฒนาการเนี่ยมันมีมา Product ต่างๆ มันมีพัฒนาการเกิดขึ้นบางอย่างมันอาจจะยังไม่ same risk same rule อนาคตเราก็จะปรับให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ แต่การแก้ไขกฎหมายอะค่ะมันก็อาจจะต้องใช้เวลา ดังนั้นนะคะเมื่อเรามีกฎหมายมาแล้วเนี่ยการดำเนินการในระยะสั้นเนี่ยยังไงเนี่ยค่ะทาง regulator ก็ต้องมีการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะในการที่เราจะส่งเสริมนวัตกรรม อยากเห็นการนำดิจิทัลมาใช้ในตลาดทุนรวมถึงในตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเองนะคะก็คือนำมาใช้ประโยชน์ ในขณะเดียวกันการคุ้มครองผู้ลงทุนเนี่ยซึ่งพอมันมีรายย่อยเข้ามา participation มากขึ้นเนี่ยทาง regulator ก็จะต้องมีการออกกฎเกณฑ์เนี่ยค่ะมารองรับมาคุ้มครองผู้ลงทุนเนี่ยให้เหมาะสมรวมทั้งให้สอดคล้องกับแนวทางของต่างประเทศด้วยนะคะ ดังนั้นการดำเนินการในระยะสั้นระหว่างที่เรารอกฎหมายเนี่ยที่อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้นะคะ ก็จะได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์นะคะที่หลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นไปแล้วอย่างในฝั่งของตลาดแรกเองอะค่ะของตัว investment token เนี่ยเรามีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้มันเทียบเคียงได้กับหลักทรัพย์นะคะอย่างของตัว Real Estate Backed ICO เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงกฎเกณฑ์ให้เทียบเคียงได้กับตัว REIT ในฝั่งของหลักทรัพย์ นอกจากนี้อะค่ะ เนื่องจากตัว investment token หรือการออกโทเค็นเพื่อการระดมทุนเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทางกลตเนี่ยก็สนับสนุนแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เข้าใจว่าตอนนี้จะมีประเด็นภาษีอยู่ ซึ่งทางกลตเองเนี่ยก็ได้ work กับทางสรรพากรอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อนาคตเนี่ยค่ะเราอยากเห็นโปรเจกต์ที่มันเป็น investment token เนี่ยมากขึ้น แล้วก็จะมีการปรับปรุงกฎเกณฑ์ใน Product ลักษณะอื่นๆเนี่ยนะคะให้มันเทียบเคียงได้กับหลักทรัพย์ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสนับสนุนนะคะแล้วก็อยากเห็นให้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามกฎเกณฑ์นะคะถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะของ Product มีความเสี่ยงยังไงเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการปรับเกณฑ์ให้มันสอดคล้องกับแนวทางของการกำกับดูแลหลักทรัพย์ด้วย แล้วก็ในอนาคตกลุ่มนี้ค่ะก็จะไปเป็นหลักทรัพย์ภายใต้พรบหลักทรัพย์นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับเกณฑ์ในส่วนของตัว ICO Portal ICO Portal อันนี้เราก็ได้ hearing ไปแล้วนะคะเราก็มีการ ปรับปรุงกฎเกณฑ์อยู่เร็วๆนี้อาจจะออกมาก็คือเป็นการปรับเกณฑ์พวก conflict เนี่ยให้เทียบเคียงได้กับfinancial advisor นะคะซึ่งเขาทำหน้าที่คล้ายกันในฝั่งของหลักทรัพย์ แล้วก็มีการเปิดให้ outsource บางอย่างได้นะคะระบบงานบางอย่าง ในฝั่งของ utility token พร้อมใช้อะที่บอกว่ากฎหมายเนี่ยมันกว้างมากเลย มันอาจจะไปกวาดเอาทั้งของที่เป็น non financial product เข้ามารวมถึงของที่คล้ายกับ financial product อยู่แล้วนะคะ ตัว utility token พร้อมใช้เนี่ยกลตก็ได้มีการออก hearing ไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆความเห็นที่ส่งเข้ามาเลยนะคะ ในฝั่งของ utility token พร้อมใช้อะค่ะ จากการที่เรานำความเห็นที่ได้รับเนี่ยมาพิจารณานะคะ ก็อาจจะสามารถแยกประเภทมันใหญ่ ๆ ได้เป็นลักษณะของเรื่อง consumption base ก็คือเป็นลักษณะเอาไปแลกสินค้า แลกบริการหรือการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้กับธุรกิจหรือธุรกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นเดิมเนี่ยเราออก voucher เป็นกระดาษต่อมาเอาดิจิตอลมาใช้ก็อาจจะออกมาเป็น ดิจิตอลหรือว่าออกมาเป็นตัวเหรียญเป็นโทเค็นนะคะ หรือว่าการนำบล็อกเชนเนี่ยมาใช้กับ certificate ต่างๆ ตรงนี้เราอาจจะจัดกลุ่มว่ามันเป็นลักษณะของอุปโภคบริโภคมันอาจจะไม่ใช่financial product นะคะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เป็นกลุ่มที่หลาย ๆ ประเทศเองอะค่ะอย่างของสหภาพยุโรปอย่างของตัว MiCA เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเข้ามากำกับดูแล หรืออย่าง US เองเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้ามาบอกว่าเอ๊ะบางเหรียญเนี่ยมันมีลักษณะเป็น security หรือเปล่า กลุ่มนี้นี่เองอะค่ะเป็นกลุ่มที่ regulator ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยอาจจะให้ความสนใจนะคะ รวมถึงกลตเนี่ยค่ะตัว utility token พร้อมใช้เนี่ยเดิมกลตกำกับอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มันใช้งานได้เลยบล็อกเชนเสร็จแล้วเอาไปแลกของได้ทันทีเนี่ยเราจะยกเว้นในเรื่องการออกเสนอขายให้ แต่ว่าด้วยพัฒนาการปัจจุบันนะคะแล้วปัจจุบันเนี้ย ผู้ประกอบธุรกิจเราเองเนี่ยก็มีการออกเหรียญที่มีลักษณะของ native coin มากขึ้นนะคะ มีพวก governance token ประจำโครงการต่างๆ มี exchange token ต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโทเค็นกลุ่มนี้อะค่ะมันจะต่างจากกลุ่มแรก กลุ่มแรกเนี่ยราคาหรือว่า ความนิยมต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นกับตัวสินค้าบริการที่เขาเอาไปแลกสินค้านั้นๆนะคะ ในขณะที่กลุ่มที่2เนี่ยค่ะมันอาจจะผูกกับตัวโครงการ ผูกกับตัวบล็อกเชนผูกกับตัวโปรเจกต์นั้นๆ หรืออาจจะผูกกับตัว Exchange เองก็ได้ การมีข่าวของตัวโครงการหรือข่าวของ Exchange เนี่ยมันก็อาจจะไปกระทบกับราคาเหรียญนะคะ ดังนั้นกลุ่มที่2เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่มที่ regulator เนี่ยทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อาจจะมีความเป็นห่วงมากขึ้นในแง่ของการคุ้มครองผู้ลงทุนนะคะ ในฝั่งของกลตเองค่ะก็จะเห็นว่าตัว utility token พร้อมใช้เนี่ยแม้บล็อกเชนจะเสร็จแล้วมันไม่มีการระดมทุน แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเอาเข้ามา list ซื้อขายเอาเข้ามาเทรดในตลาดรองมีคนเข้าไปซื้อเนี่ยกลตก็มองว่าผู้ลงทุนเนี่ยควรต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องในการตัดสินใจ ดังนั้นตัว hearing ที่ออกไปเนี่ยค่ะจึงบอกว่ากลุ่มที่เป็นพร้อมใช้ถ้าเอาเข้ามา list ในตลาดรองเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาต จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลโดยวัตถุประสงค์หลักอะค่ะเราต้องการให้มีการเปิด white paper ก็คือมายื่น filing ตามกฎหมายนะคะรวมทั้งหนังสือชี้ชวนแล้วก็มีหน้าที่ในการอัปเดตตัว white paper ด้วยก็คือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดเผยให้ผู้ลงทุนได้ทราบด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของข้อมูลที่ผู้ลงทุนเนี่ยนะคะจะมี ถัดไปในฝั่งของตลาดรองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการกฎเกณฑ์ออกกฎเกณฑ์ปรับปรุงกฎเกณฑ์เนี่ยอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับตัว listing rule การห้ามนำตัว digital asset เนี่ยมาเป็น mean of payment แต่อันเนี้ยอาจจะต้องเป็นลักษณะของ ห้ามผู้ประกอบธุรกิจนะคะ เนื่องจากว่ากฎหมายเราเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจห้ามบุคคลทั่วไปอยู่แล้ว แต่เป็นการห้ามผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยอำนวยความสะดวกในการใช้ Digital Asset เนี่ยมาเป็น Mean of Payment ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะก็จะมีความคิดเห็นเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตัวเกณฑ์เนี่ยก็ออกไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นด้วยความห่วงเรื่อง financial stability ของประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยทางแบงก์ชาติเขาก็มีการพัฒนาตัว CBDC ของเขาเองอยู่นะคะ ซึ่งอนาคตมันก็อาจจะช่วยให้ตัว ecosystem ต่างๆเนี่ยมันครบถ้วนมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการโฆษณานะคะ ห้ามโฆษณาคริปโตเนี่ยในที่สาธารณะเว้นแต่ในช่องทาง Official ของทางผู้ประกอบธุรกิจเอง มี license ใหม่ก็คือตัว Custodian Wallet Provider นะคะ มีการห้าม list ตัว Privacy Coin อันนี้ก็สอดคล้องกับแนวทางของ FATF นะคะ ป้องกันการฟอกเงิน มีการเรื่องเปิดเผยข้อมูลเรื่อง Service Quality ต่างๆ เรื่อง IT ต่างๆ ให้ผู้ลงทุนได้รับทราบ รวมถึงมีการปรับปรุงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเงินทุนนะคะ แล้วก็ต้องอันนี้ก็คือที่เป็นสิ่งที่กลตเน้นก็คือความรู้ของผู้ลงทุนต้องมีการทดสอบความรู้ในการซื้อขายนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาก็จะมีพัฒนาการทางกฎเกณฑ์มากมายออกมานะคะ แต่ว่าจะต้องบอกว่ากฎเกณฑ์พวกนี้ค่ะ เนื่องจากพัฒนาการฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันมีความรวดเร็วมาก เราก็อาจจะต้องมีการทบทวนกฎเกณฑ์ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทางกลตเองเนี่ยก็จะมีการดูอยู่ด้วยแหละค่ะว่าพอกฎเกณฑ์ออกไปเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า เราก็จะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็อาจจะมีการทบทวนเป็นระยะนะคะ นอกจากกฎเกณฑ์ที่ออกไปแล้วนะคะก็จะมีสิ่งที่เรามีการออก Public Hearing ไปแล้วนะคะ ก็ปิด Hearing ไปแล้ว ก็จะมีในส่วนของการห้ามธุรกรรมตัว Deposit Taking and Lending ตัวนี้จริงๆก่อนหน้านี้อะค่ะทางกลตกับ Regulator ที่เกี่ยวข้องอย่างแบงก์ชาติเนี่ยก็มีการมอนิเตอร์ตัวธุรกรรมพวกDeFi พวกนี้อยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DeFi หรือว่าเป็น CeFi ทีนี้พอช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องของDeFi ตัวนี้ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบกับผู้ลงทุนหรือผู้ซื้อขายเนี่ยที่ทำธุรกรรมในประเทศไทยด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะล่าสุดที่ออกไปเรามีการออก hearing ไปว่าเราห้ามผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยทำธุรกรรม deposit taking and lending แล้วก็ห้ามอำนวยความสะดวกเป็นช่องทาง ด้วยนะคะ อันนี้ก็เราก็ได้รับความเห็นกลับมาแล้ว อันนี้เป็นเพื่อการป้องกันความเสี่ยงในเบื้องต้นนะคะ ถัดไปจะมีเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติของผู้ลงทุนคริปโตเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการเปิดเผยความเสี่ยง รวมถึงมีเรื่องของ minimum purchase ที่บอกว่าจะต้องซื้อไม้ละ 5,000 ตรงนี้ค่ะก็จะต้องขอบคุณทุกความเห็นมากเลยนะคะ ที่ส่งเข้ามามีความเห็นเยอะมาก แล้วก็ทางสำนักงานเองอะค่ะก็จะรับความเห็นเนี่ยแหละค่ะไปปรับปรุงตัว กฎเกณฑ์ที่จะออกมานะคะ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของตัว governance แล้วก็คุณสมบัติตัวกรรมการผู้บริหารของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ว่าจะต้องมีประสบการณ์ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยตามระยะเวลาที่กำหนด เรื่องนี้ค่ะก็จะต้องขอเรียนว่า จากผล hearing ที่ได้มานะคะ ตัว กฎเกณฑ์ที่ออกไปเนี่ยบางเรื่องก็อาจจะมีความแตกต่างจาก hearing ที่เราออกไปนะคะ เพราะว่าเรามีการนำเอาความเห็นต่างๆเนี่ยเข้ามาทบทวนด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกทางผู้ประกอบธุรกิจอะค่ะว่าจริงๆเนี่ยกลตเนี่ยต้องการข้อมูลกับจากทางผู้ประกอบธุรกิจมากเลยนะคะ เพราะว่า ทางผู้ประกอบเนี่ยแหละจะเป็นคนที่รู้วิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด เราเองก็อยากให้มีกฎเกณฑ์ที่คุ้มครองผู้ลงทุน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่เป็นอุปสรรค และก็ต้องสามารถปฏิบัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็กฎเกณฑ์เนี้ยเราก็จะมีการทบทวนเป็นระยะอยู่แล้ว ก็อยากจะให้เข้ามาคุยกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่กฎหมายเนี่ยเปิดช่องให้ทำได้ แต่ว่าเราเองก็ยังไม่เคยออกเกณฑ์นี้มาก็คือเรื่อง Sandbox ก็เลยอยากจะสื่อสารนะคะ อยากให้ผู้ประกอบเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาคุยกับสำนักงานกลต.ได้นะคะแล้วก็มีเครื่องมือทางกฎหมายเนี่ยที่จะรองรับแล้ว แต่ว่าอีกมุมนึงอะค่ะในแง่ของการคุ้มครองผู้ลงทุนเนี่ยค่ะแน่นอนว่าก็เป็นหน้าที่หลักของทางกลต.อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะถ้ากล่าวโดยสรุปนะคะ ตัวพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลกับบทบาทของกลต.เนี่ยค่ะเราก็มุ่งเน้นการคุ้มครองผู้ลงทุนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการส่งเสริมนวัตกรรมด้วยนะคะ เพื่อให้เกิด การเติบโตของ Ecosystem ของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่า สินทรัพย์ดิจิทัลบางอย่างอะค่ะอย่างโดยเฉพาะพวกคริปโตเคอเรนซีหรือการใช้ digital asset เนี่ยไปในทางmean of payment ก็อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในแง่ของตัวผู้ลงทุนเองนะคะ ก็สามารถหาข้อมูลต่างๆ ถ้าสนใจลงทุนในตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกลต.นะคะ หรือว่าสามารถโทรถามที่เบอร์ 1207 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันเลยค่ะ ค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูตัว Ecosystem ของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ก็จะมีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลักที่กลต.จะเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เราจะพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตามหลัก same risk same rule มากที่สุด เพราะว่าตัวกฎหมายเราจริงๆจะเห็นว่ามันรวมเอา Product ไม่ว่าจะเป็น Product ที่คล้ายของฝั่งตลาดเงินเข้ามา รวมทั้ง Product แท้ๆของตลาดทุนเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าอนาคตเนี่ยค่ะถ้าทุกท่านติดตามดูก็จะมีการพัฒนาการเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็กลต.เนี่ยก็ยินดีรับฟังความเห็นนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งผู้ประกอบธุรกิจเองหรือว่าผู้ลงทุนเองนะคะ มีอะไรก็สามารถติดต่อที่สำนักงานได้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับดร.นพนวลพรรณ ภวสันต์นะคะ จากกลต.